สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแหมวันนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นเหลือเกินนะครับจะไม่ให้ตื่นเต้นได้ยังไงนะครับเพราะว่าอีกไม่กี่วันแล้วนะครับก็จะถึงมหกรรมฟุตบอลโลกครั้งที่สิบเก้าที่ประเทศเยอรมนีเป็นเจ้าภาพนะฮะสามสิบสองทีมสิบสองสนามนะฮะที่ร่วมการแข่งขันเราจะได้รู้ว่าใครจะได้เป็นแชมป์โลกเก้ามิถุนายนถึงเก้ากรกฎาคมนะครับก็ขอเตือนไปยังคุณผู้ชมนะครับว่าชมเพื่อเป็นการกีฬาชมเพื่อความสนุกสนานนะครับและท่านที่ทำงานนะครับจัดตารางการนอนให้ดีๆนะครับฟุตบอลบางคู่มีหัวค่ำมีดึกนะฮะดูฟุตบอลอย่าเสียงานนะครับและวันนี้นะครับผู้ที่จะสืบสานตำนานบอลโลกด้วยความสนุกสนานแน่นอนที่สุดครับกับพวกเขา Family Joke ชวนชื่นครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมแหมตอนนี้นะฮะทั่วโลกนี่กำลังสดใสนะครับเหล่ากองเชียร์ก็เดินทางไปที่ประเทศเยอรมนีนะครับเพื่อไปเชียร์ฟุตบอลโลก สองพันหก นะครับสี่ปีที่แล้วบราซิลนะครับเจ้าลูกหนังได้เป็นแชมป์โลกและปีนี้นะครับปี สองพันหก ใครจะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกคนใหม่หรือประเทศที่จะเข้าไปชิงชนะเลิศกันเรามาลุ้นกันครับแต่วันนี้เป็นงานแถลงข่าวนะครับมาดูซิว่าแต่ละชาตินั้นเขาจะมีระบบการเล่นหรือแผนการเล่นยังไงมาพบกับงานแถลงข่าวฟุตบอลโลก สองพันหก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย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 เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห งานใหญ่อย่างนี้มาตบกันอย่างแม่ค้าปากของตลาด
นี่นี่เอาเอาพูดเนี่ยมาฟาดหน้าเขาอะ
โอ้ยงานใหญ่แบบทั่วโลกเขาดูถ่ายทอดสดอยู่ให้ อ่าเดี๋ยวเขาไปเถียงกันทีหลังให้อลังการหน่อยมันพร้อมเพรียงกันเอาไหม โอ้โหเปิดตัวได้อย่างสวยงามมากครับ โอ้ไม่น่าเชื่อฮะเอาเอาเออเอาเฮ้ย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  นี่ทำไปเล่นอยู่ในบ้านไม่ได้ โอ้โหนี่เปิดตัวสวยงามมากกันเนี่ยนะ
เป็นไงพี่ยิ่งใหญ่ไหมคะ
แล้วนี่เดี๋ยวถามมาเต้นยองแยงยองแยงนี่ใครเนี่ยเนี่ยสองคนเป็นใครเนี่ย
อ้าว หนูเป็นพิตตี้ไงคะ
พิตตี้เหรอ
อือหือ
อันนี้นี่ชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อชื่อพิซซี่ค่ะ
พิซซี่แล้วหนูอ่ะ
พิซซ่า
อ๋อเป็นพิตตี้ มาทำไมวันนี้
อ้าวเขาเป็นตัวนำเชื้อโรคค่ะ
นำโชค
เป็นตัวนำนำพา
นำอ่ะ
ตุ๊กตุ๊กตาโชค
อ่าเขาเรียกตัวมัสคอต
ตัวมัสมัส
มัสคอต มัสคอตเป็นตัวนำโชค
ตัวมัสคอต นำมาเลยไหม
อ่า
อยากดูไหม
อยากเห็นดิ
อยากเห็นแล้วสิท่า
อ่านะตัวมัสคอต
โอ้ยเป็นไงล่ะยิ่งใหญ่ไหมล่ะโอ้โหเป็นไง
หมุนได้ด้วยโอ้
หมุนได้สิพี่หมุนได้
โอ้โห
ว้า ไม่ได้หมุนได้อย่างเดียวนะนี่ยิ่งใหญ่มากเลยจะบอกให้
ไป
ตัวนี้นำโชคนะ
นำโชคยังไง
พูดได้ด้วย
จริงเหรอ
อ่าไหนพูดสิลูก
ของฟรีมีในโลก
สวัสดี
ดีดี
สวัสดี
ดีดี
สวัสดี
ดีดี
โอ้ย เสียงทำไมเป็นอย่างนี้สงสัยจะ
เสียงแห้งเสียงแห้ง
เอาสักกระป๋องไหมไอ้หนู หรือไม่ก็
โค้กเหรอคะ
อ่าครับผมเนี่ยของเรามีอยู่โคคาโคล่า
อือหือเป็นไงคะ
อ้าปากทำไมไอ้น้องอ้าปากทำไมนะ
อ๋อหาแมลงกินมั้ง นี่หมุนได้ด้วยนะ
อ่ายังไงยังไง
ดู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 นี่นี่เห็นสรีระทุกร่างกายเป็นยังไงนี่
เออ
อ่าข้างนี้ไม่ได้เอา
เดี๋ยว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 อ่าอ่าอ่าหมุนไปหมุนไปหมุนไปอ่า เอาเอาอะไรอะไร
เวียนหัว
อ๋อเวียนหัวใช่ไหมคะใช้ถ้วยทองสิคะ
เอา เออนี่เขาใส่ขาสั้นหรือขายาวเนี่ย
ขายาวค่ะแต่ขามันจะสั้นเอง
อ๋อ อ่าไปยืนตรงนู้นครับอ่าลากถ้วยไปตรงนู้นครับอ่าลากถ้วยไปลากถ้วยไปเออเอาละครับทีนี้เรามาพบกับดาวรุ่งนะครับแต่ละชาติว่าปีนี้ใครจะเป็นดาวรุ่งที่มาแรงใครจะเป็นดาวซันโวกันนะครับมาพบกับดาวรุ่งจากแดนกังหันลมครับมาเลยครับ ยังไม่พอครับต มาโอ้โหโอ้โหผิวผิวโอ้โหนี่นี่อาจจะแปร อะอาจจะแปร นี่ไอ้หนูไม่ใช่มาเดินแบบลูก อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
แหมได้ที
แล้วติดตามมาติดๆครับกับดาวรุ่งชาวฟ้าขาว
เมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่เมื่อกี้มองไม่ทันค่ะเมื่อกี้เขาทำอะไรเห็นตุ๊กตุ๊กอะไรคะ
ออกกำลังอะไรนะฮะ
ไม่ใช่นะ
แทนมาถามก่อนดาวรุ่งจากแดนกันหังลมฟุตบอลโลกปีนี้มันปี สองพันหก ครับดาวรุ่งที่พูดถึงเนี่ยปีนี้ครับไม่ใช่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง นี่มัน ยี่สิบ ปีที่แล้ว
นี่ย้อนยุคมาไง
อ๋อที่ลุดกลิตที่ว่าฉายาไอ้หัวงูใช่ไหม
เออใช่ดิหัวงู เลิกแล้ว
อ๋อเลิกแล้วเหรอ
แก่แล้วเลิกแล้ว
อ๋อยังไงเนี่ยครับเนี่ย
เดี๋ยว
บริการครับทำไมเนี่ย
ก็แหมก็ย้อนยุคไม่ได้เคยดูนะเนี่ย
เมื่อสามสิบปีขึ้นเคยเจอกันมาแล้ว
เนี่ย
เจอเจอกันที่ไหน
มาแล้วงานบวชครับ
เจอ เนี่ย
เขาเอาแต่วงไปผมมันพลาดไป
เคลียร์ด้วยครับเคลียร์ด้วยครับ
อ่ะ
อะไรครับนี่คุณอยู่ยุคไหนเนี่ย
ใคร
ปีนี้มันปีสองพันหกแล้วคุณคุณมาจากยุคไหนเนี่ยไป ไปเลย
ไปเลย
ไปเลยมาจากยุคไหนมาจากยุคไหน
เฮ้ย
ไปลงไปเลย ไปไปไปนู่นเลยลงนู่นเลย
ก็ยังไม่ยังยังเถียงกันไม่จบเลย
อยู่ยุคไหนคุณอยู่ยุคไหนเนี่ย
โอ้ยไปไปไปเถียงข้างล่างเลยไป
โอ้โหไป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 เลยไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ไม่รู้อะไรกัน
เออ เฮ้ยขอบคุณคุณรปภมากครับเป็นคนไงเอ้ยรปภไหมผิวดำอย่างเงี้ย เมืองไทยเนี่ย
คุณไม่รู้ครับผมเป็นใคร
ไม่รู้คุณเหรออะไร เฮ้ยทำไม ใครเนี่ย
เขาเป็นใครอะ
ฮะ คุณเป็นใครบอก เอ้ย โอ้ย โอ้ย คุณเป็นใครเนี่ย
ผมเปเล่ไงครับ ปีนี้ฟันธงครับ
ฟันธงว่า
ว่า บอลไทยได้ไปบอลโลกแน่ๆครับ
เย้ ไปเลยนี่คนละยุคครับไปเลยไปเลย โอ้โห เอาอย่างนี้นะครับผู้ชมแหมกำลังมั่วกันไปใหญ่เลยบนระเวงครับแต่ว่าตอนนี้เข้ามาแน่นอนครับมาพบกับทีมชาติแต่ละทีมนะครับทีมแรกมาจาก อังกฤษครับเมืองบุรี โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใส่เฟือกมาเลย ใครอะเนี่ย
อะไร
อังกฤษดิ
อังกฤษ
อ่าแล้วก็ติดตามมาด้วยนะตอนนี้นะครับเขาเป็นดาวซันโวในพรีเมียร์ลีกสูงสุดจากอาร์เซนอลเธียร์รี่ อองรี โอ้ ว้าวโอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะ สังเกตนะฮะอองลีนะก็จะมีเอกลักษณ์นะครับอะไรอะไร อ๋ออ๋อนี่นี่นี่ท่าดีใจของเขานะครับโอ้โหเวลายิงประตูได้เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้นะฮะและที่สัญลักษณ์ที่จำกันแม่นคือปากเขาจะห้อยครับ
รถจักรยานยนต์ซูซูกิสมาร์ทเรโว ใหม่มาจากไหนก็ตามไม่ทัน แอทแทก Easy สะอาดชัวร์ไม่เปลืองแรงขยี้ อาหารถูกปาก ต้องโค้กสิ เครื่องเล่น ดี วี ดี เอ เจ เล่นได้ไม่เลือกแผ่น เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง ชุดเครื่องนอนทิวลิปทิวลิปให้คุณหลับสบายสไตล์ทิวลิป ดีดีคุยฟรีไม่ต้องเติมเงิน บริการใหม่จาก เอ ไอ เอส สวัสดี
เราฟังทางนี้ พวกเราต้องช่วยกันรณรงค์ให้ผู้ใหญ่รู้สักทีว่ายากันยุงคายาริเป็นยังไง ยากันยุงคายาริทำมาจากธรรมชาติ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ ก็หอม ดูอย่างบ้านนี้สิใช้คายาริชนะยุงไม่เหลือหรอเลย Yes yes ฮะก้มเร็วจุงมา
คายาริพลังแรงน้องใหม่จากธรรมชาติ
คายาริ
และติดตามมาด้วยกับ เจ้าภาพนะครับนั่นคือ โอลิเวอร์คา อ้าว เฮ้ย ทำไมมาอย่างเงี้ย
หาลูกบอลไม่เจอพี่
เฮ้ย โอลิเวอร์คานเป็นชื่อเขาไม่ใช่คานมาอย่างนี้อ่าแล้วล่าสุดครับกับซุปเปอร์สตาร์แชมป์เก่าบราซิลมาแล้วครับนี่ ร้องก็ผิด
เหรออ๋อ อยากร้องเพลงไทย
เอาอย่างเราเองนะเอาเข้าแถวแล้วเข้าแถวแล้วเข้าแถวครับเข้าแถวนะครับเข้าแถวครับเข้าแถวครับอ่า
เยอะ
เออคุณเวลูนี่นี่ใช่ไหมครับได้ยินข่าวว่าคุณได้รับบาดเจ็บใช่ไหมฮะเอ่อแล้วคุณคิดว่าคุณจะฟิตแบบหายเจ็บทันฟุตบอลโลกครั้งนี้ไหมครับ
เออผมว่าทันอยู่แล้วฮะ
อ่า
แต่ผมอยากเปลี่ยนชื่อฮะ เพราะไปไหนมันจะเขาเรียกไอเวนไอเวนนะฮะ ไม่เคยเป็นบางคนเลย
อ๋อมันเป็นชื่อย่อเป็น nickname ไง
ครับผมเบื่อแล้วฮะ
ไม่ลักษณะเนี้ยเวรกรรมเวรกรรม
อ๋อคุณอองลีครับโอ้โหตอนนี้เสียใจด้วยกับที่คุณนำอาร์เซนอลนะครับไปพลาดแชมป์หลังจากที่นำไปก่อนนะครับอีกประมาณสิบห้าทีสุดท้ายคุณก็จะเป็นแชมป์แล้วคุณคิดยังไงครับที่คุณพลาดแชมป์ในครั้งนี้
ผมไม่เสียใจครับที่พลาดแชมป์ครั้งนี้ครับเพราะว่าผมจะมีอีกแชมป์หนึ่งครับ
อ่า แชมป์อะไรครับ
ไทยแลนด์ลีกฮะ
ถ้า
พอดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
การชิงกับสินธนาเลยเนี่ย
ไม่ใช่ยาสูบสินค้าตกชั้นไปแล้ว อ๋อแล้วคิดว่าคุณจะเป็นดาวซัลโวไหมฮะแชมป์โลก
แต่ ผมคิดว่าครั้งนี้ดาวซันโวอ่ะผมว่าอยู่แล้วครับ
อ๋อ
แต่เรื่องต่อสัญญากับปืนใหญ่ฮะ
ทำไมครับ
ผมอยู่ต่อเลยนะครับ
อ๋อ
เพราะว่ากลัวพวกหงสามันจะเอาไปฮะ
เฮ้ยใครจะมาแบกปืนใหญ่ไปอ่าเดี๋ยวโหนี่ฟิตมากเลยครับนี่คือประตูมือหนึ่งนะฮะอ่าอ๋ออ๋ออ่าอ่าอ่า เฮ้ย
ทานโทษ มันไม่อยู่นิ่งเลยอะ
เอาท่าเป็นครับเป็น character เขาครับ
สงสัยจะส่งไปชิงโชคเยอะเนี่ย
อ๋อ สวัสดีครับผมได้ยินข่าวว่าตอนนี้ไม่มีใครเกินคุณนะครับแล้วก็ตอนนี้โอ้โหนะฮะสปอนเซอร์คุณเออประทานโทษครับอันนี้รองเท้าสตาร์ทคู่ใหม่เหรอครับ
อ่าปีนี้กะว่าจะมาเปิดที่บอลโลก
อ๋อได้สปอนเซอร์ใหม่มา
เป็นรุ่นใหม่นะครับ
เป็นจากไนกู้ใช่ไหมครับ
ครับผมในกู้รุ่นนี้
ไนกู้ไนกู้ อ่ารุ่นนี้นี่ปกตินี่อ่านักฟุตบอลระดับโลกนี่เขาจะใส่ปุ่มเหล็กนะครับถอดถอดปุ่มได้
ใส่ ครับผม ฮะ
นะฮะของคุณใช้ปุ่มกี่ปุ่มครับ
อ๋อมีอยู่สองปุ่มตาปลาครับ เป็นปุ่มตาปลานะฮะ
อันนี้รุ่นใหม่เป็นหนังหนังแท้ใช่ไหมครับ
อันนี้ผมจะบอกแนะนำคุณภาพสักนิดหนึ่ง
ฮะ
รองเท้ารุ่นนี้ ใส่ เหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยเบา
อ๋อ
จริงเหรอครับ
ทำมาจากหนังอะไรครับปกติจะมีหนังไอ้เข้บ้างนะเออ
ครับผม เออทำมาจากหนังมดแดงครับ
หนังมด มดแดงมีหนังเหรอครับ
สี่ปีครับกว่าจะล็อกมาได้
อ๋อ
เฮ้ยเราสนใจมากเลย
เออ
ขอดูพื้นหน่อยได้ไหม
ในพื้นที่ครับ
พื้นกับตัวเนี่ยมันคนละสี
ครับผม
อ่ารุ่นนี้มันจะทำมาเป็นแบบนี้ครับถ้าโดยมากจะเป็นสีเดียวกันแต่นี่คนละสีฮะ
และเตะได้ทุกสนามใช่ไหมครับ
เออมันมีข้อแม้อยู่ครับ
เรื่องอะไรครับ
สนามสนามปูนเตะไม่ได้นะครับ
เพราะอะไรฮะ
อ่าเดี๋ยวหนังมันจัดระบมแล้วก็หนังมันจะ
อ๋อ อ๋อ
เปื่อยง่าย
ทนไหมครับเนี่ย
ทนครับ
ทนทนไหมครับ
โอ้โหผมไม่เท่าไหร่
อ๋อ มันมันเบามากครับจะเป็นรุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับโทษ
อะไรฮะ
เทพีอะไรครับข้างหลังอะ
เอาเฮ้ย มัสคอตยุคสิงโตเอาขึ้นไปไอ้หนู ไปยืนทำไมแล้ว
มันเมื่อย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเอาลงมาเอาละครับแหมตอนนี้ทุกคนอะไร
เป็นไงครับ
เหยียบไม่ได้
อ่าโอ้สุดยอดจริงๆเลยครับคุณคิดว่าวันนี้คุณจะเป็นดาวซัลโวในฟุตบอลโลกหรือเปล่าครับ
เอาคิดว่าผมต้องดาวซันโวอยู่แล้วผมมีแบบว่าจุดเด่น
คุณคุณจะเป็นดาวฟันโวเหรอครับ
ครับผม
ผมว่าคุณดาวฟันใหม่เลยครับ
ไอ้นี่
เวลาเวลาเอ้ยแล้วโรนัลโดไม่มาด้วยเหรอครับ
ออกมาครับรุ่นพี่กองหน้ามา
ไม่เห็นมีเลยครับผมไม่เห็นโรนัลดินโญ่
เออ
โอ้
นี่
นี่ผมจำทรงนี้ได้
ครับ
ปีที่สี่ปีที่แล้วทรงนี้แล้วปีนี้จะเปลี่ยนทรงไหมครับ
ก็คิดว่าจะมาเปิดอีกทีก็
กับเปลี่ยน
ทรงนี้
ทรงนี้เหรอฮะ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนทรงครับ
กับเปลี่ยนทรงกับเปลี่ยนฟันอันไหนดีกว่ากันครับ
เอ่อทั้งฟันทั้งทรงได้เปลี่ยนหมดเลยครับ
อ๋อแต่ผมชอบเพราะว่าโรนัลดินโญ่นี่เขาสไตล์เขาดีมากเขาเวลาเขาเขาใส่อย่างเงี้ยฮะ
คิดเอาไว้
ครับ
เดี๋ยวเวลาลีลาเขา
อ๋อ
อะไรอะไรฮะดีใจเหรอครับ ดีใจใช่ไหมฮะ
เออขอให้โลยืนเดี่ยวได้ไหม
ทำไมล่ะครับ
โอ้ยเหยียบสตาร์ทเตะกระตุกเลย
ไหนขอขอดูท่าแบบท่าเวลาแบบเตะฟุตบอลเข้าเราดีใจหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
สวะเตะลูกโทษอ่าสวะจุดโทษแล้วแล้วโรนัลดินโญ่วิ่งเข้าไปแปะลูกโทษเข้าไป
ใครยิงครับ
อ่าคุณยิงแล้วยิงเข้าแล้วท่าท่าดีใจ
โรนัลโดหรือจิราจิโช
โรนัลดินโญ่ อ่า
แล้วไม่เรียกเขาล่ะ
อ๋อโรนัลดินโญ่นะครับท่าดีใจนะครับดีนะฮะ
อ๋อ
ยิงลูกโทษแล้วแล้ว ลูกนี้จะเข้าหรือไม่เข้าเอาแล้วครับ stop เอาใหม่ให้สวย
ทำไมไม่ stop อ่ะ
stop ก็ต้อง stop ก็ต้องค้างเลยนี่พอพอผมพอต๋องบอก
ลองครับ
stop พี่ต้องค้างเลย
เหรอ
อ่า
เขารู้จะรู้เขาชอบแกล้ง
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
ตอนนี้นะโรนัลดินโญ่ของเรากำลังจะเข้าไปเตะลูกโทษว่าลูกนี้ถ้าเข้าได้นะครับเขาจะเป็นแชมป์ทันทีเลยครับหนึ่งสองสามวิ่งแหวน stop แป้กำลังสนุกสนานนะครับกับฟุตบอลโลกนะครับเราก็ยังไม่รู้ว่าใครจะเป็นแชมป์นะครับสี่ทีมนี้เป็นตัวเต็งที่จะเข้ารอบพรุ่งนี้มา
เฮ้ย ไม่ห่วงเดี๋ยวไม่ห่วง
ดูการแถลงอ่ะ
ไม่ห่วงจิโรเลโจ
พรุ่งนี้เรามาดูครับว่า ระบบแผนการเล่นผู้จัดการทีมของแต่ละชาตินั้นเขาจะมีแผนอะไรไว้บ้าง
คือว่าบราซิลเนี่ยนะครับผมไม่กลัวแล้วครับกองหลังผมเนี่ยตราบใดถ้ายังมีคาฟูมีโลตัสมีบิ๊กซีอยู่แล้ว
อ่ะ อ่ะฮะ คาฟู
ปีกครับคาร์ลอสเนี่ยผมให้คาร์ลอสเน้นปีก
วิงแบ็กซ้าย
คาร์ลอสเน้นปีกซ้าย
เน้นปีกซ้าย
ผมเนี่ยเน้นหน้าอก
เน้นหน้าอก
ครับส่วนกองหลังเนี่ยให้เน้นตูดอย่างเดียว
ดอกบอลไปด้วยถอดเสื้อไปด้วยอ่ะฮะอ่ะอ่ะเฮ้ วุ้ย เดี๋ยวดูมันจะโป๊ไปเขาใส่กลับอย่างเก่าดีกว่าฮะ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 อุ้ยจุดจุดอ่ะ เขาจะทำได้หรือเปล่านะครับ วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วอย่าโลเลชวนชื่นคาเฟ่โอเคขอลา มองไม่เห็นแสงไฟแดงจ้าหมดแล้วเวลาเราต้องลาจากไป
ออกจากคุณทันที ดู ขอบอกให้รู้ว่าไม่อยู่ไม่ได้ ฟุตบอลไม่ต้องตกใจเรายังมีมากมายให้ท่านได้ชมกัน สนุกไหมล่ะ
ครับชวนชื่นคาเฟ่ทางไอทีวี
บูลิงเอนเตอร์เทนเมนต์ภูมิใจเสนอ
ต้มยำบันเทิงต้มยำบันเทิง ต้มยำบันเทิง
ร่วมต้มยำโดย วิถีแห่งคุณภาพชาขาวเพียวริคุ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้มยำบันเทิงมาแล้วห้าโมงครึ่งเป๊ะเลย ช่วงนี้เป็นช่วงของกระแสฟุตบอลโลก fever ค่ะ หลายคนก็คงจะอดตาหลับขับตานอนเพื่อจ้องดูฟุตบอลนัดสำคัญที่คุณเป็นแฟนอยู่ใช่ไหมล่ะ แต่ยังไงก็อย่าให้ถึงกับเสียงานเสียการก็แล้วกันนะคะ ดิฉันว่าไม่ต้องนอนมันเลยทั้งคืน เช้ามาก็รีบขับรถตรงดิ่งมาทำงานแต่เช้าตรู่เจ้าไหนชอบแล้วมาแอบงีบเอาที่ทำงานก็แล้วกัน <laughs> ไว้ <laughs> ไม่ดีค่ะไม่ดี ยังไงฟุตบอลเป็นเพียงแค่เกมกีฬาที่ให้ดูกันแบบสนุกสนุกไม่เล่นการพนันขันต่อนะคะ เอาล่ะ วันนี้ดิฉันมีข่าวเด็ดๆมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยล่ะ ไปดูดีกว่าว่าเป็นอะไร
ต้มยำบันเทิง